สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ เมื่อนี้กะบรรยากาศข้างนอกกะออกเป็นสีหนาวๆในจักหน่อยพี่น้องมีเกล็ดน้ำแข็งยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้องมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะพาพี่น้องมากินข้าวพี่น้องค่ะ ป่นบักเขือค่ะ ไข่ต้มหกเจ็ดนาที <laughs> แล้วก็ปลาทอดเนาะค่ะบ่ได้ทอดเนาะค่ะอันอยู่ในอัน ย่างแบบในอันนั้นนะพี่น้องในเครื่องนั่นนะเขาเอิ้นอิหยังล่ะ air fryer นั่น แล้วก็ป่นบักเขือก็สิกินกับบักเขือเด้พี่น้องจ๋า <laughs> มาพี่น้องจ้ะมากินข้าวนำกันจ้ะข้าวก็ฮ้อนๆเลยจ้ะพี่น้อง พ่อกับลูกตัดหญ้าอยู่ทางนอกเนาะค่ะเนาะใบไม้มันหล่นหลายบ่ได้ตัดดอกค่ะเป่าใบไม้ให้มันออกเนาะค่ะเนาะ อื้อหือพี่น้องจ๋า บ่ได้กินเฮิงแหละ คุยคำใหญ่ๆพี่น้อง อืม อืมใส่เสื้อมานี่เขียวคัก <laughs> สีเขียวแห้งพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บ อืม อืมอืม สะระแหน่ กินปลาได้หลายพี่น้องจังสิได้สลาด อืม คือมันสุดยอดมากเลยพี่น้องกินข้าวเวลานี้ กินข้าวช่วงนี้ วันนี้ก็วันเกิดลูกชายหน่อยได้พี่น้องค่ะ ครบเจ็ดขวบ อืม เรียกพี่น้องมาเด้อมาแซ่บๆนำกันจ้ะ สุดยอดแฮง อืม นี่แหละพี่น้องเพื่อจะได้กินข้าว วันอาทิตย์อาจจะตื่นสวยๆแน่เด้อพี่น้อง คอยตื่นสวยๆพักผ่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดกับข้าวให้ลูกให้ผัวแล้ว ล้างถ้วยล้างบ่วงแล้ว อาบน้ำ มาให้กับข้าวกินเจ้าของพี่น้อง ต้องเฮ็ดให้ลูกให้ผัวเฮาก่อนเนาะค่ะเนาะ อยู่ มันสิเป็นไข่หยังนี่ หึสาวข่อยก็อยู่ข้างนอกตอนนี้ มาเด้อค่ะเด้อเว้าถึงนี่ <laughs> ผัวข่อยแฮ่งเว้าข่อย อีพี่บ้าแล้ววะ เราสิ้นแล้วล่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ยนุ่มแห้งพี่น้อง มันต้องเป็นแน่นอน อ้ายแมนอีหลี อืมอืมเห็นมั้ง อืม สุดยอดแห้งพี่น้องเอ้ยไม่มีคำสิเว้า อืม ข้าวกับเหนียวคือเก่าพี่น้อง เหนียวกับแซ่บเด้อค่ะเด้อ ข้าวอีแม่ข่อย <laughs> ตะกี้ก็บ่กินได้อพี่น้องข้าวเหนียวเหนียวแนวนี่ ถ้าไปกินของอีแม่หักข่อยโอ้ย ขาดบ่ได้บัดนี้ต้องข้าวแนวนี้พี่น้อง <laughs> กินใจก็บ่คือข้าวอีแม่ เสียงเห่า เดี๋ยวเขามาหาหมามีล่ะ หอมแดงค่ะ อืม อืมเงินยังพี่น้องเอ้ย เงินขึ้นหัวว่ามันวาซาบิ อืม อืม สุดยอด สุดยอดศรีสะเกษ อืม อืมอืม <coughs> กินหัวหอมผิดจังหวะพี่น้องบางอย่างนี่ <laughs> อืม อืม ถามนั่งพี่น้องเออ มีคำบรรยาย อืม อืมคำยังไงมันกันเนาะ นี่ อื้อหือ แซ่บ อื้อหือเข่าพี่น้องเอ้ย นี่ มีคำบรรยายค่ะ ป่นบักเขือ คันอยากให้มันแซ่บพี่น้องปิ้ง คือบ้านเฮาเนาะค่ะหลังจากข้ามหม้อข้าวแล้ว ปิ้งใส่เตาถ่านพี่น้อง มันสิหอมแล้วลอกเปลือกออก เนื้อปลาเน้นๆ กินปลานี่เฮ็ดได้หลายเมนูพี่น้องปลา อร่อย อืมอร่อยมันมา <laughs> แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องปลา นี่เน้นๆ หิวแห้งพี่น้องเลย พริก เอาพริกใส่หลายอยู่แต่ว่าตำบ่แหลกพี่น้อง เผ็ดหลายมันสิบ่แซ่บ อืม <laughs> อืม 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 เอาล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ม่วนกสิขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Mon Channel คือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคลิปนี้สวัสดีจ้า